สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีผสมสบอนเนาะ
เว้นบ่ปะมันสิตาย
พบ พอกันยี่แล้วก็
ว่ามีเงินแล้ว ฝากมาให้ที่
อีหยัง
บอกหาเงินใช้ในครอบครัว
กูว่า มีเงินมีคำ หาเงินสิซื้อเป็นนัวกับบ่มีกูอ่ะ ก็จะบ่ให้ปะอัก
เจนะคสิดามาเบื่อ เนาะพี่น้อง มื้อนี้น้องอันนี้ก็แฟนเพิ่นลงมาพี่น้องเลย
ไปพี่น้อง
ลงมาเยี่ยมเท่าแม่เมื่อวานนี่ก็ลงมา โอ้
อย่ามา
มาอีกแล้วนี่ <laughs> ยิ้มไปเปิ้ย
มันมาอีกแล้วคน
มีแต่ให้
พวกจมบ่มีเงินมีคำปฏิดามา
ล่างเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ได้ถ้าแม่ได้เฮ็ดปวกมากับเฮาได้มาแต่บ้านนู้นสูง
เอ้ย ไป โอเรน้ำมันชีวิต
มึงไปเบิ่งอยู่ในหั่นน่ะ ทางลงภูเขาน่ะ
ได้นี่ทะ ในได้อันในดอนโกคอนะซองหมู่หมู่ละหาดอก
ทางลงภูเขาเนี่ย
ทางโลโกคอนะ
ทางทางใต้น่ะ
บ่มีบ่ออกไปเบิ่ง
ทางภาคทางน่ะหมองเขาเก็บคนไหน
นะ โอ้ย
เพื่อที่หามาได้
มันหนุนมันเนาะแล้ว
ทางยังจูมอยู่หมองฉันกูไปหาเลย
ทิมแล้วทิมแล้ว
มันกำลังจูมอยู่
แต้มยังออกดูหัวนี่หน่อยหนึง
มาเนี่ยก็
เดี๋ยวมึงมายังพัง
มันให้เหรอ เอาของให้สเต็กให้
กรอบกรอบ
เขาสเตะยังหาอีเลียมไหม เรียกมาแต่พัง
เสียนะนี่ แม่จะเฮ็ดหยังแม่
ตุกมันซุป
จะชุบใส่กบเด้อ
ชีอีหยังอยู่ มึงไปมืออื่นเลยได้ละได้โทรกูลงมาเอาเด้อ
บ่ได้
เออ เสร็จ
เฮาสิเฮ็ดสมไว้คันเฮาได้หลาย
กูว่าโอ้มึงที่บอกไปก่อนมึงเอิดเลย
น้อยยังไง
ยังบ่ได้จักดอกอยู่
เอ้ามึงเอาว่าคันได้หลายกูก็ว่าไปก่อน
ใครตีใส่กบนี่บอก
ใช่เขาลงมือ
เฮ้ยมา
กูปัดให้บอก
โอ
เอานำ
้
ลบหมดสอง
ปีนผ่านไปแค้นนี่บอก
อุ้ยคนเบื่อเลยเธอแล้ว
มันชินเมื่อยบักผักมันก็จะผักแล้วมันเหนื่อย
ผักก็มีหมูไปยังว่าไปคนเดียวนี่บ่กู
เฮ้ย พูดได้
ไปกับผักอย่างนี้ค่ะ
โมเลน้ำมัน
ไปกับเฮา
นี่ที่หายไปคือไพ่บ่จัก
โมเลน้ำมัน
จะมีนี่จะให้มา
โมเลน้ำมัน
มันกินปลาลูกมันเด่นใส่เบ็ด
โมเลน้ำมัน น้ำมัน
กบหลายบ่แม่
เอาให้พอดอกหนึ่ง
บ่แม่กบหลายบ่
เดี๋ยวในมือสามโลสี่โลก็คำ
ลีกมาตัดใหม่มาเฮ็ดลาวคันเบ็ด
ที่เรายังเบ็ดเก่าพอไพ่นะเขาให้กูเอามาให้เขาเห็ดพิการนี่
อยากไปอยากไปอยากไป
เอามาใส่กูกูจะเอามาใส่
โอ้มันจะมาเป็นน้อยอยู่
ให้มาให้ใส่บ่ต้องซื้อมาแยกเด้อ กูไปกูจะเอามาให้
อืม เอาตัวใหม่อยากได้ตัวใหม่
เออ เบ็ดเขาพิการนี่
รัฐบาลมัน
พวกเขาใส่เบ็ดขายมันเขาสิใส่ลำ แล้วเขาเห็ดใหม่ลูก
แก่โพดมันลองใหญ่
มันลาวได้บ่กะลายนะหัวนั้น
แก่
บ่แม่นสาม สามสิบแล้วบ่
ไปเตือนเนาะน้ำน้องเด้อวันนี้เด้อ
กูอยู่กูจะเอามาให้
เตือนน้ำน้องเด้อ
เขามีเดี๋ยวเบ็ดมีแล้วนี่
บอก
อีพวกได้หลังเขาเห็นนะ
อีพ่อสิจ้างก็เห็นให้ลอยละลอยพันแปดลอยลัง
พันแปดร้อยลังใช่บ่
บ่อยลัง
ลอยลัง
นั่นแหละ
ก็เนี่ยเที่ยวพันแปดร้อยลัง
ไปเอาน้ำมากินอยู่ลิน
พันแปดร้อยล่าง
น้ำเย็นนะยังไม่ได้กินอยู่บ่เยินบ่เอามาจ้ะ
ใส่เวทนี่จะไปสั่งคนแต่
เปิดไพ่นี่กู
ตังเอ้ย ตัง
เอาเอาแบ่งเอาลูก
จะเพิ่มนะอีกก็น้ำหนึ่งแม่
เอ๊ะ
อันนี้น้ำเกลือ
ไป
เอาอีแม่ก็ได้เมื่อไรจังกวดแม่
ไปปะเอาไปตีไปไปหาเอา
เฮ้ยเป็ดจะน่ะออกอยู่แล้วนะโอ้ย
เอาไปตีเอาไปตีตีเลยตี ตี
เงินครัวกะ เห็ดพอกระเทิน
ตีนี่
จะแม่นอีหยังอีหยัง
ตีตี
บ่มีเงินเนาะเด็กจำเงินนี่นะ
ตีตี ตี
สลาวสลาวเลยนี่
เป็นมาเกิน
กระลอกเอาไหมลูก
ไปทีหลังมึงสิ่งกันมึงกันนะ ตีมึง
จากนั้นมันบ่ได้ดักใจมันก็หายอีก
นะ มือ มือเลย
เบอร์ใช้มันดื่มน้ำเย็น อ่ะ ดื่มน้ำให้
กินข้าวอะไรกินน้ำ
เออมากินเลย
อืม กระซ้ำหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เยอะละเยอะละ
เต็มกระซ้ำ
กระซ้ำละ
กระลอกน้ำออกลูก น้ำออกมาล่างนี่มันค่ำแล้วก็สิเมื่อกะ บอกให้ถ่ายกี่เขาก็จังเมื่อก็บ่ถ่าย
ไปแบกเก็บเอาเฮ็ดอันน่ะทั้งสี่ในเจบัดนะ
อันนี้เขาเก็บมา ไม่เอาผักหอมจะเก็บมาใช่ไหม
ต้องมา
อืมผักหอมกับแป้งที่มาชูเพชร
เออ
อีกแล้วจะเรียกว่าสวยแหละไปเบียงแบะ
ใส่งาเนาะ
เก่งมากเลย
ไปเก็บน้ำมันอ้าย
นี่
อ้ายเคยละเฮ็ดนะ
เรียนว่าเลิกก็ได้
ดอกจูม
หาอยู่จนทำเย็น
เพิ่นเห็นเราไปเก็บน้ำมาลงไปตัดใหม่
อืม
กูยังว่าอย่าไปตัดเด้อกูสิเอามาหายเบ็ดมันสิใส่
เลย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 
เบ็ดเขาพิกายนี่พวกมึงคนละเก่า
โอ้ย
แห่งกระมักเลยลิ้นเลย น้ำ
บ่ค่อยเล่นอีกเจ็ดชั่วโมงหนึ่งค่อยก็หายน้ำ
แกงก็กว่าจะเอามือนี่
บ่แซ่บเฮ็ดมันน่ะ
อย่ากินน้ำหัวบ่ได้
เฮ็ดมันมันคือเฮ็ดซะก่อนมันบ่หอม
หวานไหนดอกไง
โอ้ย
แบ่งเฮ็ดให้น้องอันนี้มาแกงพี่น้องเลย
กินกินกินนี่กิน กิน กินนะจ๊ะ เรากันเริ่มเราจะกินแน่
อืม พอแกงพอกินอยู่น่ะ
แน่แน่ว่าได้กิน
หยามึงอยู่หน้าที่บ่ได้กิน
เออโอ้ย เราได้กินเห็ดไทยเลย
ลงมาเลยได้ห่อแล้วเนาะมึงนี่แทนที่มึงสิชื่อลงมาให้กู
โอ้ชื่อเฮ็ด
เห็ดทุกอย่างซอส
เบื่อตายสิ ต้องยางอยู่ในพวก
อยากกินจ้ามเด้
เริ่มอ่า ไปใส่กระต่ายโหลดเด้
กระทือเอาลูกก็สิซอดให้ยัง
เดี๋ยวมันก่อนยังมัน
ทางเอ้ย ทาง เอ้ย
แม่เก็บเอาพลาสติกนะ
เอ้ย
ที่นั่นน่ะนะเจ๊บัตรนะ
อรุณ
มาให้กูยอมมึงก่อนทางมาขอชิเมื่อนี่มา
แดงนี่นี่ปลานี่นี่นี่
มา เอามันมาเอามาเล่น
โอ้
มาเร็วๆ มา
บักหยาอันเดินเฮือน
มา
น้องอันนี้สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยคำเลย นี่ไปเฮ็ดตลาด
ตีบ่เป็นไงนะ
มันบ่มากบ่ให้ใกล้
โอ้แพ้บาขาวแพ้
อืมยิ้มไปเปิดมาว่ามันสิได้ไป ทางเอ้ยเขาสิเมื่อปลาอีกแล้วทาง
เอาไปส่งแม่มึงเลย
มุนมัดมามุนมัด
ฮอสูงฮอสูง
ถึกใจ
ฮอสูงฮอสูงฮอสูง
ใหญ่สิท่านอันบักแท่นเลย เกิดน้ำล้างสิกลัวบักแท่นเลย
ไปไปน้ำแรม
คำ
น้ำนี่
นี่แม่ไปเก็บยังว่าพระอีตู้
เฮ้ยมันจะแตกมันบอกเห็ดนะ
บ่แตกดอก บ่ว่าใส่บ่รถ กระทือเอากูว่ามึงนั่งอยู่ทางหลังบ่แม่นบ่
เตะจอหลัง
พระอีตู้ บ่มีเสียงบ่เฮ้ยฮะ
แต่เก็บเอาพลาสติกนะ
<laughs> อย่ามุนเนาะ ไปอีตู้นี่เขาไปเก็บนะไหม เมื่อมันก็จังบ่ได้เก็บเลย
เอาเฮ้ยลืมเกิบ
<laughs> มึงสิป้าตัวนั้นมาให้กูใส่บ่ บ่สิพอละ
ตัวไปถ่ายไปถ่าย
กินมาข้อเลยจิ๊บท้อง กระลอก ให้มันโดดด้วย โดดโดด โดดดูกระลอก
เอาก่อนก่อน
กึบ
เอาก่อนไหมก่อนไหมเร็ว ป้ามัน ป้าพอแล้ว อ่ะ ค้างพี่ค้างพี่
<laughs> มาคู่ใจ ไปใส่ไปน้ำนั่งทางหน้าอีกซะด้วย
ก่อนนะ
กระลองมานี่มานี่ลูก ปะทางผดบ่มาเด้อพี่น้องเด้
เดี๋ยวไป เอาก่อนเร็ว
อย่าน <laughs> อืม
มาก่อนเร็ว
เมื่อแล้วพี่น้องวันนี้ ค่ำแล้ว พ่อแม่เพิ่นได้เฮ็ดมาให้ ประมาณครึ่งทงอย่างทงอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอิญนี่เด้อพี่น้องเด้อไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย